จากปฏิบัติการซ้อมรบเพื่อตอบโต้ที่นางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเดินทางไปเยือนไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยมีเรือรบทั้งของจีนและไต้หวันรวม ยี่สิบ ลำอยู่ใกล้กับเส้นมัธยะ เส้นสมมุติกึ่งกลางในช่องแคบไต้หวันที่แบ่งแยกไต้หวันกับจีน โดยรอยเตอร์รายงานอ้างแหล่งข่าวด้วยว่ามีเครื่องบินขับไล่ไอพ่นรวมไปถึงเครื่องบินเติมน้ำมันและเครื่องบินรบกวนสัญญาณเข้าร่วมการซ้อมรบของจีนด้วย โดยเรือรบของจีนหลายลำประจำการอยู่นอกชายฝั่งตะวันออกและตะวันตกของไต้หวัน ทั้งนี้จีนซึ่งไม่พอใจการเยือนไต้หวันของนางเพโลซีได้ขยายระยะเวลาการซ้อมรบครั้งใหญ่รอบเกาะไต้หวันจากกำหนดเดิม สี่ วันออกไปอีก โดยการฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงการยิงขีปนาวุธข้ามกรุงไทเป เมืองหลวงของไต้หวันและจำลองสถานการณ์โจมตีทางทะเลและทางอากาศในน่านฟ้าและทะเลรอบเกาะไต้หวันด้วย ล่าสุดพันเอกชิยี่โฆษกกองบัญชาการกองทัพปลดแอกประชาชนหรือ พี แอล อี เปิดเผยว่าชุดปฏิบัติการทางทหารร่วมในทะเลและน่านฟ้ารอบไต้หวันได้เสร็จสิ้นภารกิจต่างๆของการทดสอบความสามารถในการต่อสู้แบบบูรณาการของกองทัพอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปจีนจะฝึกและเตรียมการทางทหารพร้อมจัดหน่วยลาดตระเวนในช่องแคบไต้หวันเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนอย่างเด็ดเดี่ยว ทั้งนี้จีนได้ขยายการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดรอบเกาะไต้หวันหลังเสร็จสิ้นตามกำหนดเดิม สี่ วัน การซ้อมรบนี้มีทั้งการยิงขีปนาวุธและจำลองการโจมตีทางทะเลและทางอากาศในท้องฟ้าและน่านน้ำโดยรอบ โดยการซ้อมรบต่างๆมีการซ้อมที่เข้าใกล้เส้นมัธยฐานบนช่องแคบไต้หวัน ซึ่งใกล้ที่สุดตั้งแต่เคยซ้อมรบมา ด้านนายซันหลีฟางโฆษกกระทรวงกลาโหมไต้หวันได้ออกมากล่าวตอบสนองต่อคำแถลงของจีนว่าภายใต้สมมุติฐานที่มองแล้วไม่มีการผ่อนคลายความพร้อมรบ ไต้หวันก็จะปรับการจัดสรรกำลังพลไปตามปัจจัยต่างๆอย่างเต็มที่ เช่น การคุกคามของศัตรูเป็นต้น ทั้งนี้ทางกระทรวงยังได้เผยแพร่วิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงกองกำลังติดอาวุธในการซ้อมรบ พร้อมระบุว่ากองกำลังไต้หวันพร้อมแล้วที่จะรักษาไต้หวันให้ปลอดภัย โดยจะรักษาการในตำแหน่งแบบตลอดเวลา และเพิ่มระดับความตื่นตัวให้มากขึ้น เพื่อปกป้องเส้นมัธยฐานปกป้องน่านน้ำอาณาเขต ปกป้องอธิปไตย และรักษาสถานะที่เป็นอยู่ต่อไป